Toyota Hilux Vigo ตัว VN Turbo เปิดแคปได้ปี 2010 ราคา160,000เท่านั้น น่าสนใจขนาดนี้มีอะไรบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาดูรถกระบะมือ2นะครับที่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจแบบมากๆ ราคาไม่แพงนะครับอะไหล่นี่มีบานเบอร์นะฮะซ่อมง่ายดูแลง่ายมากๆ ตัวที่พามาดูวันนี้ก็คือ Toyota Vigo VN Turbo นะครับหรือบางท่านจะเรียกว่า Toyota Vigo โฉมที่เป็น Open Cab ก็ได้เหมือนกันนะครับถามว่าทำไมต้องเรียกแบบนั้นนะฮะตัวนี้โฉมนี้นะครับจะมีจมูกนะฮะจะเป็นตัวแรกๆเลยที่มีจมูก ตัวนี้เรียกว่า VN Turbo นะฮะตัวจมูกนะครับแล้วก็หลายท่านนะฮะเรียกว่า Open Cab ก็คือรุ่นนี้จะเป็นกระบะรุ่นแรกของ Toyota นะฮะที่สามารถจะเปิดแคปได้ หลายท่านก็เลยเรียกว่าตัว Open Cab ก็ได้เหมือนกันนะครับตัวนี้จุดเด่นมีเพียบเลยนะฮะขับง่ายดูแลง่ายซ่อมง่ายอย่างที่แจ้งนะฮะและราคาไม่แพง คันที่อยู่ข้างกันเลสซิ่งตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับราคาตรงนี้นะฮะ169,000 บาทเท่านั้นเพื่อนสมาชิกฟังไม่ผิดนะฮะ 169,000 บาทเท่านั้น ราคาแจ่มสุดๆนะครับ แต่ว่าขอย้ำอย่างนี้นะฮะ ขออนุญาตบอกแบบนี้นะ ตอนนี้คันนี้นะฮะอยู่ที่โกดังสกลนครนะฮะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะ โทรเข้ามาสอบถามกันเลสซิ่งได้นะครับ แต่ขออนุญาตบอกแบบนี้ ราคาแบบนี้ไปเร็วแน่นอนนะครับแสนกว่าบาทเท่านั้น ได้ปี 2010 ด้วยนะฮะ ปีก็สูง รุ่นก็ใช้ได้นะครับ เป็นรุ่นตัว E ด้วย ราคาดีขนาดนี้ไปเร็วแน่นอนแต่วันนี้จะพามาดูจุดเด่นของเขาในหลายๆจุดนะครับว่า Toyota Hilux Vigo โฉมนี้มีอะไรแจ่มบ้างนะครับพามาเริ่มต้นดูจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ Toyota Hilux Vigo VN Turbo นะฮะหรือว่า Open Cab อย่างที่แจ้งนะครับ ปีเนี่ยตามปีตามโฉมนะครับ จะอยู่ที่ 2008 จนถึงประมาณปี 2012 นะครับ ขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังแบบนี้ Toyota Hilux Vigo จะมีอยู่ 3 โฉมหลักๆนะครับ โฉมแรกก็คือตัวแรกเลยนะ เป็นปีประมาณปี 05 จนถึง 07 นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัว VN Turbo จะเป็นปี 2008 จนถึงประมาณปี 2012 นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 ก็จะเป็น Hilux Vigo Champ นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณปี 2013 จนถึงประมาณปี 2014-15 นะครับ ถามว่าน่าใช้ไหมน่าใช้ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ใช้หลาย ๆ อย่างพื้นฐานเดียวกัน ใกล้เคียงกันทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะในปี 2012 นะครับเพื่อนสมาชิกครับ ในปี 2012 ลากไป 2013 นะฮะก็คือตัวที่เป็นโฉมคาบเกี่ยวกัน ระหว่างตัว VN Turbo นี้นะครับกับตัว Hilux Vigo Champ เนี่ยจะเป็นปีที่ Toyota Hilux นะครับขายดีที่สุด และเป็นประวัติศาสตร์ของกระบะประเทศไทยเรานะครับ มียอดขายถึง 200,000 คันนะฮะโตโยต้ากระบะโตโยต้านะครับคาบเกี่ยวกันนะฮะ VN Turbo รวมกันกับ Hilux Vigo Champ ในปี 2013 นะครับ ยอดขายเนี่ยทะลุ 200,000 คัน ซึ่งณปัจจุบันนะฮะยังไม่มีกระบะรุ่นไหนนะครับที่ทำยอดขายใกล้เคียงกันกับยอดตัวนี้ได้เลยนะครับ 200,000 กว่าคันนี่ถือว่าเป็นตำนานของประเทศไทยเรานะครับเดี๋ยวพาไปดูได้หลายจุดแล้วกันนะฮะว่า VN Turbo ตัวนี้ตรงไหนแจ่มบ้างนะครับแต่ราคาเนี่ยแจ่มแน่นอน 169,000 บาท ใครสนใจโทรมารีบๆเลยนะฮะหมดแล้วหมดเลยเพราะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเอาเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันก่อนนะครับพามาเริ่มต้นจากจุดเด่นแรกนะฮะของ Toyota Hilux Vigo โฉมที่เป็น VN Turbo นะฮะแน่นอนตัวนี้หลายท่านจะเรียกนะฮะว่าตัวที่มีจมูกนะครับตัวที่มีจมูกก็คือตรงนี้นะฮะเพื่อนสมาชิกครับเขาจะมีตัวโค้งๆนะฮะตัวรับลมเข้าไปตรงนี้นะฮะอันนี้คือจุดเด่นจุดแรกนะฮะจุดที่ 2 สังเกตได้จากกระจังนะฮะกระจังเนี่ยแตกต่างจากตัวแรกนะฮะตัวนี้จะมีโค้งๆลงไปหน่อยนะฮะก็จะดู luxury ดูหรูไฮโซหน่อยนะครับอันนี้คือจุดแรกนะที่ดูนะครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปแล้วมาดูทางด้านของประตูนะฮะจุดเด่นที่สุดของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถจะเปิดแคปได้และเป็นรุ่นแรกนะฮะที่ขายในไทยนะที่เป็นกระบะประเทศไทยวีโก้เนี่ยสามารถเปิดแคปได้ก็คือตัวนี้แหละครับปี 2008 จนถึงปีประมาณ 2012 นะฮะ ประตูเนี้ยนะฮะประตูหน้าเนี่ยเปิดได้ธรรมดานะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตัวแคปนะเนี่ยประตูหน้าก็เปิดได้ธรรมดาแต่จุดที่พิเศษขึ้นนะฮะก็คือตรงนี้นะครับตัวแคปสามารถจะเปิดได้ เนี่ยในแง่ของลักษณะการใช้สอยนะครับแน่นอนว่ารถกระบะที่เปิดแคปได้เนี่ยก็ขึ้นลงง่ายนะฮะแล้วก็มีความกว้างมากขึ้นนะฮะมีพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะนั่งแคปก็นั่งสบายๆได้เลยนะครับเนี่ยฮะก็ไม่ต้องมาเปิดเรียกว่าไม่ต้องมาเปิดพับนั่นพับนี่นะฮะสามารถจะขึ้นแคปได้เลยแต่ถ้าเป็นตัวเก่าตัวแรกไอ้ตัวนี้จะเปิดไม่ได้นะครับนี่คือจุดเด่นนะที่ทำให้ Toyota Hilux Vigo ตัวนี้นะครับในตอนที่เป็นมือใหม่ป้ายแดงขายดีแบบสุดๆนะฮะต้องใช้คำว่างั้นนะขายแบบชนิดว่า 200,000 คันสุดยอดจริงนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองนั่งภายในให้ดูนะภายในก็ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆของรถรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับไปดูภายในกัน และทีนี้มาดูทางด้านภายในนะครับภายในเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของ Toyota Hilux Vigo ทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่าการออกแบบนะฮะถ้าเปรียบเทียบกันนะเจนต่อเจนปีต่อปีนะครับ Toyota Hilux Vigo กันเลซิ่งขออนุญาตบอกแบบนี้นี่คือรถที่ภายในดีที่สุดนะฮะการออกแบบเจนใหม่กว่าเพื่อนเพื่อนสมาชิกครับถ้าเปรียบเทียบปีเดียวกันนะยี่ห้ออื่นสู้ไม่ได้เลยนะครับมีจุดเด่น2จุดจุดแรกคือเครื่องนะครับเครื่องเนี่ยถ้าเปรียบเทียบปีต่อปีเนี่ยยี่ห้ออื่นก็สู้ Vigo ไม่ได้นะครับภายในก็เหมือนกันนะฮะหลายท่านอาจจะชอบยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้แล้วแต่นะครับแต่ถ้าถามเรื่องของเจนเรื่องของการออกแบบเรื่องของการนั่งลักษณะการใช้สอย Vigo น่าจะดีที่สุดในยุคประมาณปี 2006 2007 2008 นี่แหละฮะคือรถที่แจ่มที่สุดนะครับการลักษณะใช้สอยนะฮะอย่างที่แจ้งนะฮะคันนี้คือตัว E นะฮะตัว E ที่เป็นตัว Open Cab นะครับก็ภายในก็อาจจะดูเท่ๆหน่อยนะครับตัวนี้เปิดแคปได้ด้วยนะครับและแต่ว่าเป็นตัว E นะเป็นตัวแคปนะครับราคา 169,000 บาทนะครับมีไฟนะฮะเนี่ยฮะไฟอ่านหนังสือนะครับเนี่ยฮะมีช่องเก็บแว่นนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากตัวที่เป็นตัว G อยู่นะครับ ตัว E ก็คือตัวรองท็อปนะฮะ ตัว G คือตัวท็อป ตัวท็อปก็จะมีแอร์แบ็กให้ด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับ แต่ถือว่าก็โอเคนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขับอะไรมากมายสมบุกสมบันใช้ความเร็วเยอะนะครับ ประมาณนี้ใช้ได้นะครับ ลักษณะการนั่งใช้ได้นะฮะ ตรงนี้มี ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ อันนี้คือรถใน gen ปี 2008 เพื่อนสมาชิกครับก็มีของที่ใช้ให้แต่ปีคันนี้ปี 2010 นะฮะไอตัวนี้ก็เปิดได้นะครับนะฮะเปิดที่เก็บของเก็บอะไรต่างๆได้ ลักษณะการใช้สอยต่างๆ ผมมองว่านี่คือรถที่ภายในดีที่สุดรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ปี 2008 ถึงปี 2012 ตัวนี้ปี 2010 ถ้าใครสนใจนะฮะเดี๋ยวมาลองขับดูแล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็เป็นนะฮะ Toyota Hilux Vigo ตัว VN Turbo นะครับที่ราคาเนี่ยต้องบอกว่าถูกน่าดูนะฮะถ้าใครหารถประมาณแสนกลางๆอยู่นะครับฝากด้วยแล้วกันนะฮะ Toyota Hilux Vigo ตัว VN Turbo ปี 2010 คันนี้นะครับราคา 169,000 บาท ถ้าใครมาทันนะฮะก็ซื้อได้เลยนะครับแต่ขออนุญาตบอกแบบนี้แล้วกัน ถ้าใครมาไม่ทันคันอื่นก็อาจจะพอมีอยู่นะครับราคาตอนนี้เพื่อนสมาชิกสนใจคันไหนโทรเข้ามาสอบถามได้เลยกันเรสซิ่งนะฮะอยู่ที่นะฮะโกดังสกลนครนะครับถ้าใครอยากได้นะ ราคาถูกๆแบบนี้เริ่มต้นหลักหมื่นนะครับมีหลายคันหลายรุ่นให้เลือกน่าดูนะครับลองโทรเข้ามาสอบถามดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ